อ๋อ หักเลย
แสนเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายดอนคือเก่า มื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนลงเกี่ยวข้าว ไป ซั่นก็ไปรับชมกันเลยพี่น้องไป ข้าวนาเฮาก็สุกมาแล้วเนาะ แล้วสุกเกือบหมดคู่ไฮ่แล้ว งัวก็ยังออกเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดไฮ่นา ที่ว่าเฮาสิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ไฮ่บักใหญ่ทุกคน ไฮ่เดียว มีไฮ่เดียวนี่แหละสุก เพราะว่าอันนี้ก็ยังบ่ทันออก จัก 3 มื้อสิแล้วหรือบ่ เกี่ยวสองคน สามทั้งแม่เพิ่นยังบ่ลงมาเนาะ ไปกะซั่นเฮาก็ได้ลงมือ
สบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มื้อเกี่ยวข้าวเนาะ
หญ้าหลายขนาดเลย เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อ สิบ่ได้ พอได้เป็นกำลังอกกำลังใจให้กัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวนี่ก็ตีเอาพี่น้อง เพราะมันน้อย เขาใช้เขาปั่นมันก็พอกระเทินนะนะ
เกี่ยวเองเนาะ
มันไฮ่เดียวเอง พอมันสุกหลายเขาก็ตีบ่ไหว เขาก็ต้องได้ให้เขามาปั่นให้เนาะ
นี่พี่น้องมีแต่หญ้า ให้เกี่ยวในใดนี่
วันทำอิฐเลยทุกคน ถ้าข้าวสุกหมดท่งนี่ ลมแบบนี้เฮาเกี่ยวข้าว เฮาจ้างคนก็มันสิบ่ลุบเฮา เพราะว่ามันบ่แดดเด้ มันลม มันพอเฮ็ดเวียกหั้นนะ เพราะว่ามันยามแดดนี่ประมาณ 7-8 โมงส่ำนี้หั่น เฮาอยู่บ่ได้แล้ว แดดแฮง อันนี้แปลว่ามันมีลมแน่นะ เฮาเลยเฮ็ดเวียกได้ แดดก็แดด แดดยังมีลม แดดยามนั้นหั่นมันแดดบ่มีลมเนาะ ว่าลมก็ยังแดดอยู่เลยพี่น้อง มันเริ่มซวยๆ เข้าเลย เริ่มฮ้อนมาเลย ฮ้อนแล้ว แดดเริ่มฮ้อนแล้ว สองคนนี่แหละ ก็ยังบ่ทันสุก บ่ทันหลาย อันนี้เฮาเกี่ยวเอาเฟืองให้งัวเฮาซื่อนะ พอได้ตีเอาเฟืองให้งัวแล้วก็พอ หลังจากเมื่อยแล้วก็สิมากินน้ำเนาะทุกคนเนาะ ลมแฮงขนาดเลย หิวน้ำก่อน กินน้ำหิว บรรยากาศ บรรยากาศดีขนาดทุกคน โอ้ น้ำนี่ก็เหี่ยเนาะ บรรยากาศดีขนาด แต่ว่ายังมีลมอยู่ แต่มันก็ยังแดดอยู่เด้ เฮารู้สึกว่าฮ้อนอยู่ ถึงว่ามันก็เย็นอยู่ แต่พออยู่ได้ พอเฮ็ดเวียกได้นะ แต่ก็ประมาณ 10 มา 11 โมงนี่ หาหน้าสิเฮาเฮ็ดเวียกบ่ได้แน่นอน หาหน้าสิได้ขึ้น มันแดดแฮง บรรยากาศเห็นบ่ทุกคน บรรยากาศ ลมแฮงขนาดเลย เฮาก็เกี่ยวได้หลายเติบ บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ประมาณ 3 มื้อไฮ่เดียวนี่เนาะ แล้วอยู่ หลังจากที่ว่ากินน้ำอิ่มแล้วก็ เฮาสิลงไปอีกเนาะ บ่ปิดอยู่บ่ได้ทุกคนเนาะ เกี่ยวทางนี้ต่อ เกี่ยวไปทีละด้านพร้อมกัน มันจั่งแล้วพร้อมกันเนาะ หญ้านี่มาเกี่ยวทางนี้นี่หลายขนาดเลย เกี่ยวเฮาก็ต้องได้สางจังซี่เด้ เพราะสิตีเอา คันบ่สางตีบ่ได้ ตอนนี้บ่อนหญ้าเฮาเกี่ยวแล้วเนาะทุกคนเนาะ เกี่ยวหวิดแล้ว หวิดบ่อนหญ้าแล้วก็มาบ่อนนี้เฮาก็สิไว้นี่ เห็นบ่ บ่มีหญ้าเลยนี่ นี่ มีแต่กกเข่าเลย มีหญ้าแต่บอนเดียวนี่ เห็นบ่ ฮะตอนนี้ก็ แดดแล้วทุกคน ที่เที่ยงเลยตะเวน เขาก็เกี่ยวได้ประมาณสำเนียงเนาะ แล้วก็จะขึ้นไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินก่อนเนาะ เขาจะไปเก็บเอาหมากบวบเนาะไปแกงใส่ปลา ไป กันเลยทุกคน อันนี้ก็ยังบ่สุกเนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นเที่ยงนา เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่แล้ว เขาได้อยู่ครึ่งหนึ่ง อ่ะงัวเขาก็ยังบ่ทันได้เมื่อเลย ไป ก็หมักบวบมาแกงใส่ปลา หญ้านี่หลายขนาดเลยอยู่คันนานี่ มาตัดบ่ฮอดพี่น้องมาตัดให้งัวกัน ตัดบ่ไหว นี่อันนี้ก็เหลืองเลยเด้ อันนี้เข้ามาก้า รูปหน้าให้นี่พี่น้องเอ้ย หว่านก้ามันเหลือแล้วป้าออกสิได้ มันฮอดบ่เป็นหมากซ้ำ นี่แผ่หน้าให้นี่ เนาะ งามขนาดเลย ผมถือว่าจะพากันไปมา หมากบวบเนาะ ตอนนี้เพิ่นกันอย่างน้ำหนาเลย นี่ดิ ตัวที่แม่เขาเกี่ยวเนาะได้ครึ่งหนึ่ง หลานวนทุกคน หลานวนเลยเพิ่นพาหลานขึ้นก่อน เราจะพากันไปเอานี่เนาะ ไปเอาหมากบวบทุกคน นี่อันนี้ก็เป็น เถียงเดินบริเวณเถียงเขาเนาะหมากกล้วยเนาะทุกคนเนาะ สองโนสองเครือ
มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อมาเบิ่งเขาปลูกพริกหวานนี่พี่น้อง
นี่เมื่อวานเขาเสีย หญ้าเดินอันนี้เนาะเขาสิปลูกหมากพริกเนาะ
นี่เด้
เขาสองคนพากันเสียเมื่อวานนี่ ได้หลายเติบทุกคนเลย ก็หมากพริก
อันนี้น้อยๆนี่กระดอกเลยพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ
ผลดอกเนาะแน่นอนอย่างกันเนาะ ไป อันนี้ก็จะเป็นบริเวณเดินตารางเทียงเนาะ มีแต่พักพี่น้องพักบง นี่ทุกคน
ปลูกกินพี่น้องแต่ยังไม่ได้เอาพี่น
ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดสวนมันนะเนาะทุกคนเนาะ สวนมันที่หมากบวบอยู่เนาะ บ่งามทุกคนเลย มันปีนี้กะ มันของน้าบ่าวเฮาเนาะ มันบ่งาม ข้อยปลูกปีกายนี่ก็เป็นซี่แหละทุกคนเลย มันบ่พอได้ ลงทุนเป็นล้าน ได้กำมา 300,000 ลุบทุกคนเอ้ย 300,000 กีบเด้อ ล้านกีบเด้อทุกคนเด้อ มันแม่นล้านบาทเด้ อย่าเข้าใจผิดเด้ นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่ บ่งามมาเลย มันกะ โอ้ สุดเลยทุกคน สุดแสงตาเลย จะเอาหมากบวบเนาะ ปิดดอกมันก็เอาบ่ ฮะ มาทุกคน มีหมากบ่ มีติบ่ โอ้ อยู่ในพุ่นหมากมันเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนเนาะทุกคนเนาะ ได้ผักพร้อมกำหนึ่ง แล้วก็หมากบวบ
เอาพี่น้อง
เฮาก็สิมาให้อยู่เฮ็ดกินเลยเนาะ นี่ ฮอดเฮือนฮอดชานเฮาแล้ว ทุกคนเอ้ย นี่จะเป็นเฮือนอีกหลังหนึ่งเนาะ แม่เขาได้เอามาเนาะ บักหอม เฮากำลังสิดังไฟนะ เพื่อเฮาสิแกงปลาเนาะ ดังไฟก่อน แกงปลาทุกคน อยู่ให้กินก่อนเนาะ นี่แนวดังไฟเฮากะ กระตุกด้วยน้ำมันยางเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เฮาจะแกงเนาะทุกคนเนาะ
มีกะปูพร้อมพี่น้อง
ปลากะปูใหญ่
โอ้ มันสิไปแล้ว
ไปไปไป
ทุกคน เฮาก็จะผ่ามันเนาะ ผ่ามันเป็นน้อยๆ ปลาเนาะ
นี่สิ ก็เป็นนัวใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นนัวใส่หม้อก่อน นี่เนาะ ปลากะ ก็สิประมาณนี้
พอแล้วไหม ตั๊กแตนนำเรา
ตกแล้ว ให้ไปเลย
ครับ เจ้า
นี่ก็จะเป็นตั๊กแตนเนาะพี่น้องเนาะ
เกี่ยวข้าวใหม่ๆ
ๆ เกี่ยวข้าวใหม่
เกี่ยวข้าวใหม่ ตั๊กแตน
นี่บ่ นี่ก็สิตำบักหุ่งพร้อม คั่วตั๊กแตน แกงปลา เฮาก็สิใส่เกลือแป้งนัวนะทุกคนเนาะ
ของสิบเองเนาะ ผักอะไร
แป้งนัวอีกหน่อยนึง แล้วก็เฮาจะเอาเกลือใส่เลย ใส่หน่อยหนึ่ง แล้วมันเค็ม
เฮ็ดซอยกันเนาะพี่น้อง มันจะได้กินไวเนาะ
นี่ก็ประมาณหลัก 12 โมงเลยพี่น้องเอ้ย ตะเว็นเที่ยง ตะเว็นเที่ยงแล้ว
แรกเคยกินแต่บ่กิน
นี่แหละเนาะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้แหละ หากินไปจังซั่นแหละ ดำนาแล้วก็แกงปลา ไม้ ตำบักหุ่ง อาหารหลักบ้านเฮา อันนี้ก็พวกเฮากำลังสิตำบักหุ่งเนาะ กำลังแกะ นี่ แกะหมากกระถิน นี่หมากหุ่งเฮาก็หลายเติบแล้วทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็สิตำข้าวเบือแล้ว ใส่แกงปลาก่อน
มีมาใส่เจ้าได้ลุงดี ใส่น้ำตาล ใส่ที่ตำหุ่งหึ่งอ่ะ เดี๋ยวพาวใจเย็นๆนี่ เที่ยงนอนใน
เอาตำข้าวเบื่อแหลกแล้วครับจะใส่หมักบวบเลยเนาะ ใส่หมักบวบลงไปเลย ประกอบ คนเลยเนาะ
ไข่เจียวมันรับแข่งเลย
ตอนนี้คือตำมะฮุ่งเนาะทุกคนเนาะ ปลาเขาก็ยังแกงหมดแล้วเถอะ ใส่เผ็ดๆมันจะแซ่บ กินตำมะฮุ่งตอนเที่ยง แซ่บ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ตำมะฮุ่งเรา ตำไปบ้านๆนี่แหละแซ่บ นี่ก็จะเป็นตั๊กแตนที่เราจะกำลังสิขั่วเนาะนี่
ไตขึ้นเลยพี่น้องยังบ่ทันตาย
ไต่กันเลย ยังบ่ทันอันนั้นเขายังบ่ทันขั่ว อ๋อเขากำลังฟดเนาะทุกคนเนาะ ตัวฟดขนาดเขาก็สิมาเอาผักอีตูมาใส่แกงปลาแล้วเนาะ อีตูก็อยู่นี่เนาะทุกคนเนาะอยู่เตานี่เนาะ อีตูก่อน เหี่ยวมาแล้ว มันแดดเนาะแต่ช่วงฝนตกคุณงามขนาดเลย นี่ งามเลยแต่คนเลยช่วงยามหน้าฝนเพราะอันนี้มันดอกมันนะ มันก็สีห่วงแน่ กำลังขั่วตักแตนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าขั่วตักแตนสุกเขาจะได้ไปกินเลยตำมะฮุ่งเขาก็แล้วแล้วเนาะ
น้ำลายไปบ้าง
ตักแตนเขากัน นี่ก็จะเป็นแกงป่าเขาเนาะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นจังซี่เนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพาเข่าเขา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันแล้วนะทุกคนเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกันเด้อ แกงปลาตำบักหุ่ง อาหารเที่ยงเฮา แซ่บพี่น้องเอ้ย ไปเถอะ กินผักสดๆ เอา หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่ม เฮาก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็สิไปหาพักผ่อนก่อนเนาะ แล้วขอขอบคุณขอบใจที่เขาจะมาติดตามนะครับชม สำหรับมื้อนี้แล้วพ้อกันวิดีโอหน้าทุกคนเด้อ ไปแล้ว
ฝากติดตามหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ